หลายต่อหลายครั้งที่มีผู้บริโภคซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารประเภทลดความอ้วนไปรับประทาน แล้วเกิดอาการใจสั่น ช็อก หมดสติ บางรายก็มีอาการทางจิต หรือถึงขั้นเสียชีวิต ปรากฏเป็นข่าวอยู่เสมอครับ ทำให้มีคำถามว่าในอาหารเสริมหรือยาลดความอ้วนนั้น มีส่วนผสมอะไรที่เป็นสาเหตุให้เกิดอาการเหล่านั้น ชื่อของไซบูทรามีนถูกระบุว่าเป็นสารอันตรายดังกล่าว สารนี้คืออะไร เราลองมาดูรายละเอียดเรื่องนี้กันเลยครับ
คือไซบูทรามีนเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นยาลดน้ำหนักเลย คือแพทย์สั่งได้ขายกันทั่วโลก แล้วปรากฏว่าเกิดปัญหารุนแรงคือมันมีผลต่อหัวใจ ความดันโลหิต เกิดปัญหาต่อจิตประสาท เกิดการเสียชีวิตได้ ดังนั้นเนี่ยต่างประเทศทั่วโลกก็รณรงค์กัน แล้วก็ยกระดับขึ้นไปเป็นยาควบคุมพิเศษ ประเทศไทยประกาศเป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภทหนึ่ง ซึ่งเทียบเท่ากับยาบ้านั่นแหละ ก็พบว่าเมื่อหาซื้อไม่ได้ ไม่รู้ไปลักลอบนำเข้ามาจากไหน ก็แอบไปผสมในอาหารเสริมที่อ้างว่าลดน้ำหนักได้นั่นแหละพอเกิดป่วยหรือเสียชีวิตแล้วไปตรวจถึงได้เจอว่าอ้อมีการลักลอบทั้งที่ได้ประกาศ เป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทประเภทที่1ไปแล้ว ไซบูทรามีนใหญ่ๆของมันเลยก็คือทำให้เบื่ออาหารขณะเดียวกันก็กระตุ้นการเผาผลาญกระตุ้นเผาผลาญมากไปมันก็จะมีอาการทางจิตตามมาด้วยแล้วคนที่กินโดยไม่รู้ตัวเนี่ยอันนี้คืออันตรายที่สุดเพราะว่าไม่รู้ว่ามีใส่เมื่อเกิดอาการไปเนี่ยแพทย์ก็จะไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
อันตรายจากผลิตภัณฑ์สุขภาพเป็นเรื่องที่นิตยสารฉลาดซื้อและมูลนิธิเพื่อผู้บริโภครณรงค์เฝ้าระวังมาโดยตลอดครับ โดยเฉพาะในปัจจุบันที่มีจำหน่ายในสื่อออนไลน์กันอย่างแพร่หลาย ซึ่งก็ยังคงมีผลิตภัณฑ์ที่ผสมสารอันตราย เช่นไซบูทรามีนนี้หลงเหลืออยู่จำนวนมาก จึงเป็นสิ่งที่ผู้บริโภคต้องพิจารณาในการเลือกซื้อสินค้าออนไลน์ โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพครับ
คือหนึ่งไม่แนะนำโดยส่วนตัวเราไม่แนะนำนะเพราะว่าอาหารเสริมลดน้ำหนักโดยตัวเองคิดว่ายากวิธีที่ดีที่สุดเลยคือหนึ่งคุมอาหารด้วยตัวเองและออกกำลังกายขณะเดียวกันคุณก็อาจจะกินอาหารที่มีกากใช่ไหมผลไม้ที่มีกากเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นการกินอาหารเสริมที่อวดอ้างสรรพคุณลดน้ำหนักเนี่ยโดยส่วนตัวเราไม่เคยเชื่อเลย ตอนนี้ล่าสุดเราก็ยังพบว่ามีบางจังหวัดนะยังตรวจเจออยู่เลยว่ามีไซบูทรามีนผสมในอาหารเสริมลดน้ำหนักเนี่ย ให้ช่วยเฝ้าระวังว่าคนที่มาด้วยอาการทางจิตประสาทหลอนความดันโลหิตสูงมีโรคหัวใจเกิดขึ้น2อย่างเนี่ยถ้ามาในคนคนเดียวกันเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่เขาอาจจะกินยา ลดน้ำหนักหรือกินอาหารเสริมผสมไซบูทรามีนเกิดขึ้นได้